คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีก็กำหนดให้มีการที่จะ เข้มงวดขึ้นในในเรื่องของการดำรงชีวิตของประชาชนตลอดจนการเข้าออกจังหวัดชลบุรีก็จะมีการตั้งด่านคัดกรอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม นางสาวภารดี เผือกโสภา ปลัดอาวุโสอำเภอบางละมุง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ในการตั้งเต็นท์ประจำจุดตรวจ หรือจุดสกัด ในพื้นที่อำเภอบางละมุง บริเวณหน้าสำนักงานโครงการก่อสร้างทางหลวง ถนนหมายเลข สามสิบหก ขาเข้าระยอง หมู่ สิบ ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ภายหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาประกาศกำหนดให้จังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด จากเดิม สิบ จังหวัด เพิ่มอีก สาม จังหวัด ได้แก่ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และอยุธยา พร้อมกำหนดพื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุม และพื้นที่เฝ้าระวังสูง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ด้านนายวุฒิศักดิ์ สิงหเดโช นายอำเภอบางละมุง กล่าวว่า ขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี พบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี จึงกำหนดให้มีการเข้มงวด ในเรื่องการดำรงชีวิตของประชาชน ตลอดจนการเดินทางเข้าออกจังหวัดชลบุรีซึ่งจะมีการตั้งด่านคัดกรองจำนวน แปด อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองชลบุรี อำเภอพนัสนิคม อำเภอเกาะจันทร์ อำเภอศรีราชา อำเภอบางละมุง อำเภอสัตหีบ อำเภอบ้านบึง และอำเภอหนองใหญ่ โดยในส่วนของอำเภอบางละมุง ตั้งด่านคัดกรองที่บริเวณหน้าสำนักงานโครงการก่อสร้างทางหลวง ถนนหมายเลข สามสิบหก ขาเข้าระยอง หมู่ สิบ ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยจะทำการคัดกรองคนในพื้นที่ไม่ให้เดินทางออกไปยังพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางออกนอกพื้นที่ ให้ทำการโหลดแอปพลิเคชัน หยุดเชื้อเพื่อชาติ พร้อมกรอกรายละเอียดให้เรียบร้อย โดยนำไปแสดงกับเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรอง จากนั้นจะต้องโหลดแอปพลิเคชันไทยชนะอีกครั้งที่ด่านตรวจ จึงจะเดินทางผ่านได้ หากไม่สามารถโหลดแอปหยุดเชื้อเพื่อชาติได้ ให้ขอเอกสารรับรองการเดินทางออกนอกพื้นที่ ได้ที่ที่ว่าการอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้จุดตรวจหรือจุดสกัดดังกล่าว ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง ร่วมกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และสมาชิกกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดน ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำจุดตรวจจุดสกัด และบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ห้วยใหญ่ สภ.บางละมุง เจ้าหน้าที่ทหาร สาธารณสุขอำเภอบางละมุง สำนักงานขนส่งจังหวัดชลบุรี สาขาบางละมุง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยจัดเป็น สาม ผลัด ผลัดละประมาณ สิบห้า คน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับขณะนี้นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรคติดต่อจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นไปอย่าง จะเป็นเป็นจำนวนมากนะครับ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีก็กำหนดให้มีการที่จะ เข้มงวดขึ้นในในเรื่องของการดำรงชีวิตของประชาชนตลอดจนการเข้าออกจังหวัดชลบุรีก็จะมีการตั้งด่านคัดกรอง ในส่วนของอำเภอบางละมุง ได้ตั้ง ด่านคัดกรองนะครับที่หน้าสำนักงานก่อสร้างของทางหลวงเส้นสาย สามสิบหก นะครับ ขาออกบริเวณหมู่ที่สิบตำบลโป่งนะครับซึ่งตรงนั้นน่ะจะคัดกรองไม่ให้คนที่เดินทาง เข้าสู่จังหวัด ระยองนะครับซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงนะครับก็จะมีการคัดกรองโดยในขั้นตอนนะครับ ผู้ที่เดินทางผ่านเนี่ยจะต้องโหลดแอปหยุดเชื้อเพื่อชาติ ก่อนนะครับแล้วก็ไปโชว์ไปแสดงกับเจ้าหน้าที่ที่ที่ด่านคัดกรองเพื่อที่จะโหลด แอป ไทยชนะอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงจะถึงจะเดินทางผ่านได้หากไม่มีแอป หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับก็ต้องขอเอกสารรับรองนะครับจากทั้งที่อำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเพื่อไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ครับ